สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ่าวดำครับ
มาค่ะฝนกสิมาบ่ได้มาออดแล้วบัดนี้เสริมสิพาพี่น้องกันมาเก็บหอยกับนายอุดำเนี่ยค่ะสิเก็บซอยกันมื้อเนี่ยพุ่นน่ะพาพี่น้องเบิ่งนี่เสริมสิอันสอนหอยหอยน้อยนะคะเก็บไปปล่อยไปเลี้ยงนะพี่น้องพุ่นน่ะมาเอาตรงที่ก่อนนี่เนาะเอ้ยคันเฮาเก็บบ่แห้งเพิ่นก็บ่คุ้นดอกเออมาพี่เนี่ย หน่อยเต็มเลย ต้องลองแรงแม่นหมดค่ะ เก็บเร็วๆค่ะ เดี๋ยวฝนตกน้ำเขา นั่นบ่แม่นละบ่เนี่ย โอ้ยังสุดขำอยู่ค่ะมาละ ฝนจ้าฝนอย่าเพิ่งมาเก็บหอยก่อนนี่ นี่ค่ะในของน้ำใสๆเด้อค่ะ ของข้างทาง นี่หรือหมอหอยพี่น้องเบิ่งหอยน้อยค่ะไปเลี้ยงค่ะเนี่ย น้อยเด่นนี่ไอ้พอต้มก็ต้มได้อุ้ย ลม นี่ ไปเธอตั้งกล้องเขาเก็บซอยกันเนาะมื้อนี้เนาะเร็วๆเลย
มาพี่น้อง
นะเธอต้องมาเก็บหน้าขึ้นไปยังสิ มีเงี้ยกับนี้ มันบ่เก็บซอยกันบ่ได้ เดี๋ยวฝนสิหำ ไม่ติ่งน้ำเห็นแล้ว เนาะ โอ้ย โอ้ตรงนั้นเลิกกันเนาะ นั่น นี่นะนี่น้ำเฮงน่ะเมนเบิงเมนเบิง เห็นมั้ยเนาะ เนี่ยเห็นหมดเนี่ยดำๆเนี่ย เฮ้ย หายพี่น้อง มาค่ะทายไปน้ำแบบ เก็บไปน้ำทายไปน้ำพี่น้อง เอาพี่น้องมาเด้อมาเอาหอยค่ะบ่ต้องไปบ่ออนุบาลเลย เอาอยู่นี่ก่อน ไงละหอยนะ เห็นบ่คุณนะพี่น้อง น้ำมันยังบ่สะใจกัน เอาอีกก่อน เทไปเทไปย้ำอยากลาบตักเอาตักเอา ก็สบายดีค่ะ เป็นอาหารป่าได้พอเนี่ยพันหยังปุ่นน่ะมันรู้ดำปื้อๆไม่หมดเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเถอะ
หอยหน่อยไม่ต้องอนุบาลยาก
ต้องอนุบาลยากค่ะ เก็บไว้อยู่นี่ มันย่านฝนมาเนี่ย ดำๆอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ฝนเด้อค่ะ พายุ พายนี่พี่น้องเบิ่งนี่
อ๋อ บ่ไงครับ ฝนน่ะ
บ่แม่นหยังเด้อ เด้อ เงาบักใหญ่
อยู่เทิงหัวอีกครับ
เงาบักใหญ่
เฝ้าเก็บครับ
ของข้างทางค่ะ บ่รู้ว่าหอยสลีเพิ่นมาแต่ไสมาพักพิงอยู่นี่ตั้งหลายพุ้นน่ะ ตำปื้อๆแม่นไปหมดเลยเนาะ ดูพี่น้อง
มันเถินนี่ไง
แม่นหมดเลยนี่ มาพุ้นน่ะ หอยจุ่มหอยหยังเอาเฮ้ย พุ้น โอ้
นี่หน่อยนี่ไง
นี่
นี่ไง
ซ้ำนี่ต้มได้ละ
เดี๋ยวเราเอาต้มไป
เดี๋ยวเราบ่ต้ม แล้วเสริมกับแมงดำเป็นโรคอีหยังบ่ เห็นหอยบ่ได้เนาะเธอเนาะ ซุมื้อนี่ แม้แต่อยู่ไฮ่นาอยู่หยังค่ะ เก็บออกมา เพราะว่าเวลาแบบอยู่ในสาแล้วมันมีความสุขเด้พี่น้อง เห็นหอยที่ว่าเขาปล่อยน่ะ ใหญ่แล้วเขาลงไปเล่นน้ำ เขาจับหอยได้จังซี้ มีความสุข ถ้ามันแบบว่าแยกได้นี่ เอาแยกออกเพิ่น
นี่ไงเด้อ
อันนี้หยังก็ล่ะ แยกออกจากป่าเนาะ เธอว่าบ่เนาะ ถ้าแม่นเขาเย็บด่าง เขาแยกออกจากป่าได้นี่ เพิ่นสิใหญ่ขึ้นหลายเลยล่ะ คุณน่ะ เห็นบ่
โอ้ หอยหน่วยใหญ่ไปเถอะ หรือขี้หิน
นี่น่ะ มันจับอยู่นำมันนี่น่ะ ลาย โอ้ หอยหมดนี่เนี่ย เธอว่ามันขี้หิน เห็นบ่ นี่สิเนี่ย มันจะบ่ล่มหลาย โอ้ ฝนเงาหนึ่ง ดูพี่น้อง เก็บหอยค่ะ พูดน่ะ ดูเงาหนึ่ง ไปเลย มันลอย มันปล่อยแล้ว มันลอยรีบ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 หลุดเด้อค่ะ
นี่ครับ คลองข้างทางพี่น้อง ฟ้าวไปครับ ฝนมามาครับ
แต่ว่าเขาต้องเพิ่นก็แวมลงแล้วเด้อค่ะ ตาย เขาเก็บ มื้อนี้เขาใส่แผนผิด เขาเก็บลุ่มไปเหิง น้ำขุ่นก็สิไหลลงมา น้ำขุ่นก็สิไหลลงมา เจ๊นี่เขาหาหอยได้ยาก
ก็เก็บไว้เถอะ
เอาเลย โอ้ย ไหลไปนะ นี่ค่ะ
เจ้าก็มาเอากันครับพี่น้อง ไปปล่อยกัน
นั่นก็ไม่ได้ไปจับเยอะผมเออ
ไปครับพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
คุณครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ เต็มไปหมดค่ะ นี่เลย เอาอยู่ฝนบ่มาปะโทนเถอะเนาะ ยังยานฝนตกหำ นะ คุณน่ะ น้อย
เก็บไปเลยข้างหน้าแม่นเบิดครับพุ่น ไม่ต้องอนุบาลยากครับเก็บไปปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยค่ะ
ต้องได้เลี้ยงกินเอาครับทุกมื้อนี้
สลิงต้องได้เลี้ยงกิน มื้อนั้นย่างนะแซ่บหลายเห็นป่ะเธอ
เต็มไปเลยครับ มือใส่แผนผิดครับเก็บน้ำไหลลงไปลุม
มื้อนี้วางแผนผิด
ไปครับ
ลูกมันก็เม่นหอยอยู่ เก็บเร็วๆเอา โอ้แม่นหมดพี่น้อง เนี่ย นะ
เก็บไปครับ
นี่หอยหมด ทางน้ำไหลนี่เพิ่นแห่งอยู่ดี ที่พ่ออยู่ทางนางสิบ่เนาะสมัยก่อนน่ะเธอ เธอว่าเธอ
คุณนี่เลย
เก็บเธอละ2-3 กระสอบนะ ว่าบ่
ยี่หน่วยใหญ่อีกทีนี่ ที่ไปสั่งขายค่ะ
เป็นขาถิ่นเด้ มันนี่ผิดแผนแน่ เก็บน้ำลง เก็บน้ำลงไปลุ่มมัน เก็บเร็วๆก็เก่า ไข่กับไข่น้อยๆท้องก็น้อยเนาะ
นี่
เนาะ
ว่าจะเป็นไข่ยังมัน
ต้องว่าไข่กับไข่ผงน้อยๆต้องว่าบนเพละน้อยๆกับไข่ละ น้อยๆเพิ่นกระจูบกันแล้ว
เฮ้ย นั่นแหละ เทื่อนี้มันจมดินอยู่มันบ่ขึ้นน้ำแรงมันก็จะขึ้น ไม่ได้หลายก็มันนี่นะ
หลาย มันนี่ฉันเก็บเร็ว มันฉันเก็บเร็วมากเลย
นี่ครับมันจะหอยเบิดเลยครับพุ่นน่ะ
มันฉันเก็บเร็วมาก
สอนนะครับ
เห็นปะ
มันซ้อนครับหอยพาเก็บเอาเก็บเอาเดี๋ยวลงมีเก็บอยู่ครับตั้งกล้องบ่ได้น้ำมันขุ่นครับ
น้ำคุณ ผิดแผนยังวะ ปกติเก็บขึ้น ถือแผนล่ะ ลืมขาว เพราะว่าเพิ่นน้ำเป็นของน้ำไหลเด้อค่ะ
เอ้ยเห็นโคกเห็นละ
โอ้ผลเป็นคู่เป็นคู่ เก็บเหลวมาเถอะมึง
นี่โอ้นี่มันไงนี่ นี่ไงกินนี่นี่ไง
อืม
ของที่
แม่เพิ่น
บ่ละ แม่เอื้อยมันส่งไปแล้วเนาะ
เนาะ
นี่จะไงพุ่นแล้วนี่
แม่นอยู่ เพิ่นก็บ่อยากลุยคือเฮาเพิ่นก็มาใส่เอา เฮาก็บ่เอาของเพิ่นหรอกค่ะ เก็บเอา ใส่หอย ใส่หอยเด้ออีหยังกันล่ะเกลือหมักทุเรียน
คุณน่ะใหญ่ยาวไปเลยคุณนี่ไงเห็นมั้ง นี่ไงเฮ้ยยับยับยับ
เห็นปะไม่ไงคนลูกเขเลยอยู่ โอ้ย
คุณดูนี่เถอะคุณ
จับในเหงาใหม่คุณพี่น้อง ปลากระไหลเนาะ
นี่ไงอยู่ไหม มาไปไหมเถอะ เฮ้ยยับ แม่นบ่ นี่ไง
ดูหน่อยนี่ดู
ที่นี่จะเข้ากัน เออ นี่ไง
โอ้ย นี่ไง
นี่
ฝ้าจะปุ่น
เก็บไปเลย
ปุ่นนะ โอ้ย ตรงนี้
มาแล้วครับ มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ มันพูดเป็นเงาเลย
มีอยู่ดอกนี่ โอ้
โอ้เครื่องคู่ครับพี่น้องเดียว
เครื่องคู่บึดเดียวค่ะ มึงค่ะ ไปเอาขึ้นไปทั้งย่านสักหน่อยเนาะนี่หลายพี่น้องเก็บง่ายๆนี่ดินบ่ลมไหล บ่เป็นมืออย่างเดียวค่ะมือเก็บขี้ตุ่มเนาะ
มีกี่ตรงเดี๋ยวคนตรงนี้เลย
มาพุ่นกอดกันอยู่พุ่น
ปลาหยาคน ครับ เราเก็บน้ำปลาหยา
โอ้หลายเถอะอันนี้เอาง่ายดินบ่ถล่มมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะพี่น้อง
เป็นหางนี่
ง่ายๆเอาง่ายๆอันนี้ เห็นไหม บ่ได้ดินถล่มหลาย เรื่องโคกก็มี ปุ่น ยังหันเกือบได้ป่า ปุ่นป่าไปอีกละ
เดี๋ยวตัวหอยนี่ตัวงาม
ตัวงาม เลี้ยงบุดเดียวกันไง นี่เดี๋ยวปุ่นเห็นไหม พี่น้อง อดบ่ไหวค่ะ อยากได้หอยอีกก็เลยส่วนในหูดำมาอีกปุ่นน่ะเงาเป็นเงาเลยตรงนี้
พี่นี่
เอ้ยฝนกระถาเขาปะโถเนาะ ดำเปื่อยๆเยอะหัวเลยค่ะฟ้ากับบ่ฮ้อนพุ่นนะ
คนไหน งอเงาแล้ว คนนี้ตีนมันตัวไงตีนข้างนั้น ข้างหลัง
ไปละไปละ ตัวมันก็ปล่อยให้ฟูพุ่นนะเห็นบ่มันก็ใส่สีกลมกลืนเด้ เห็นบ่ นี่กลมกลืน
โอ้เธอทั้งงหนักนี่
เนี่ย
โอ้ยแฟดครับ ไก่หอยครับนี่
ไต่หอยละ อากาศครึ้มค่ำ
โอ้หนาวเต็มแล้ว
โอ้ ตาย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 พี่น้อง เห็นในคลิป
เต็มหมดเลย
เห็นในคลิปเนาะเพิ่นเอาตักทิมนะเพราะอย่าไปขอ
ปลาควาดิบ่ คือปลาควาดิอย่างนี้
เพราะอย่าไปขอเว้ย เพราะอย่าไปขอหอยเพิ่นนี่นะเต็มพงนี่ เห็นปะ
โอ้ตัวใหญ่
นี่นะไหลลงมาเลย พอเพิ่นปล่อยแล้วมันก็ไหลวุบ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 มา
พี่เฮ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวนี้
อันนี้เก็บง่ายเพราะว่าอย่างเพราะว่าเพิ่นบ่นั่น เพิ่นบ่ลม ยกเอาอยู่ในนี่จ้ะพุ่นน่ะ เต็มผง ง่ายๆเด้เต็มเลยเนี่ย ง่ายๆบัดนี้
เริ่มลมเริ่มค่ำครับ
ข้ามไปนี่ก็เนาะ มันสิเป็นหมองน้ำก่อนนี่ ค่ะ ง่ายๆ
นี่พี่ นี่พี่ สอง
เนี่ย นี่ค่ะ
นี่คุณเธอมีไข่อยู่เหรอ มันมีตัว
ตัวใหญ่กับสิลี ตัวใหญ่กับสิลี
ครับ ผลงานเราเตรียมเกือบ
เกือบเต็มคุค่ะ ไปปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกับพาพี่น้องมาเอาหอยพุ้นล่ะ เกือบเต็มคุแล้ว เก็บเอา เก็บเอา ย่านฟ้าย่านลมเนาะค่ะ
ลงมาแล้วครับ
พุ้นล่ะ ฟ้าดำปื้อๆ มาพี่น้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ